If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น สมิธโรอยากก้าวทาบตำนานเบิร์กแคมป์และโอซิล หลังได้สืบทอดชุดแข่งเบอร์ 10 เอมิล สมิธโรกลางรุกวันคิดของอาร์เซนอลประกาศอย่างมั่นใจว่าอยากพัฒนาตัวเองขึ้นไป ให้เก่งได้เหมือนสองตำนานสโมสร อย่างเดนิส เบิร์กแคมป์และเมซุตโอซิล หลังได้รับสืบทอดชุดแข่งเบอร์ 10 มาแบบเป็นทางการ ล่าสุดเจ้าหนูวัย 20 ปี ได้จัดการสยบทุกข่าวลือ เรื่องการย้ายออกจากถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียม ด้วยการจรดปากกาต่อสัญญาใหม่ออกไปจนถึงปี 2026 และนั่นทำให้มิเกล อาร์เตต้าตัดสินใจมอบเบอร์ 10 เพื่อยืนยันว่านี่คือจอมทัพคนล่าสุดของทีมปืนใหญ่ ทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่าชุดแข่งเบอร์ 10 มีความหมายต่ออาร์เซนอลมากขนาดไหน ผมนี่แทบเป็นบ้าไปเลย หลังจากที่อาร์เตต้าบอกจะเปลี่ยนเบอร์เสื้อให้ นี่ก็ตื่นเต้นจนทนรอการแข่งขันไม่ไหวแล้วเนี่ย เอมิลกล่าวผ่านเว็บทางการ ผมอธิบายความรู้สึกที่เกิดขึ้นตอนนี้ไม่ถูกเลย มันมีอะไรหลายๆอย่างปนกันอยู่เต็มไปหมด แต่สิ่งหนึ่งที่พอจะยืนยันได้ชัวร์ๆคือมีความสุขที่สุดในโลกเลยละ ที่ผ่านมาเรามีแต่นักเตะระดับตำนานของสโมสรเท่านั้น ที่ได้สิทธิ์สวมชุดแข่งเบอร์ 10 ขณะที่ผมยังเป็นดาวรุ่งที่เพิ่งก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เมื่อปีก่อนเอง บางทีก็แอบคิดนะ ว่ารางวัลนี้มันมากเกินไปสำหรับเราหรือเปล่า ตอนที่ยังเด็กมากๆ ผมเติบโตขึ้นมาจากการดูเบิร์กแคมป์เล่นทั้งในทีวี และแบบติดขอบสนาม หลังจากเข้ามาเป็นเด็กฝึกของอาร์เซนอลก็มีโอซิลเป็นไอดอลซึ่งเขาลงมาช่วยเด็กๆในอะคาเดมี่ฝึกซ้อมอยู่บ่อยๆ จึงเคยมีโอกาสเล่นฟุตบอลด้วยกันบ้าง ตอนนี้ผมเป็นผู้สืบทอดเบอร์ 10 จากพวกเขา จึงควรทำใจให้สงบ และเชื่อว่าตัวเองสามารถก้าวขึ้นไปถึงจุดนั้นได้ในอนาคต โอฮาร่าสับปืน คิดได้ไงจะซื้อแรมเดล 30 ล้านปอนด์ เจมี่ โอฮาร่า อดีตมิดฟิลด์ท็อตแนมฮอสเปอร์ ออกมาสับอาร์เซนอลที่มีข่าวหวังว่าจะซื้ออารอนแรมเดลในด่านเชฟฟิลด์ในราคา 30 ล้านปอนด์ซัมเมอร์นี้ปืนใหญ่อยู่ในตลาดผู้รักษาประตู เนื่องจากความไม่แน่นอนในอนาคตของแบรนด์เลโน่มือหนึ่งที่เหลือสัญญากับทีมถึงปี 23 มีรายงานว่าพวกเขาสนใจแรมเดล และก่อนหน้านี้โดนทีมดับคู่ปฏิเสธข้อเสนอไปแล้ว2ครั้ง คาดว่าอาร์เซนอลยังพยายามจะเจรจาและพร้อมทุ่ม 30 ล้านปอนด์เพื่อคว้ามือกาวชาวอังกฤษวัย 23 ปี เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วอาร์เซนอลเพิ่งขายเอมี่มาร์ติเนส ผู้รักษาประตูมือดีให้แอสตันวิลล่าด้วยค่าตัว 20 ล้านปอนด์ โอฮาร่าที่เป็นอดีตเด็กฝึกของอาร์เซนอล พูดถึงสถานการณ์นี้ของทีมดังลอนดอนเหนือว่า นี่มันอธิบายความเป็นอาร์เซนอลได้เลยว่าไหม อธิบายในแง่ของธุรกิจ เขากล่าวผ่านทอล์กสปอร์ต พวกเขาปล่อยมาร์ติเนส คนที่เป็นผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยม เท่าไหร่นะ 20 ล้านปอนด์ใช่ไหม ถูกมากเลย เขาเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในซีซั่นที่แล้ว แล้วตอนนี้พวกเขาจะเซ็นใครสักคน จากทีมที่ตกชั้นไปในราคา 30 ล้านปอนด์ นี่พวกเขาทำอะไรเนี่ย ใครเป็นคนดำเนินการเรื่องพวกนี้ พวกเขาทำอะไรกันอยู่ พวกเขามั่วมาก พวกเขาจะซื้อผู้รักษาประตู ที่ไม่ได้เก่งกว่าคนที่เคยมี พวกเขาขายผู้รักษาประตูตัวเก่งแค่ 20 ล้านปอนด์ และจะดึงใครสักคนที่ไม่เก่งเท่าเขามาแทน แรมเดลไม่เก่งเท่ามาร์ติเนส เขากล่าว หุ่นอย่างโหด นูโน่ลงซ้อมมาพร้อมกับทรงผมใหม่ ภาพล่าสุดของนูโน่ตาวาเรส แบ็กซ้ายโปรตุเกสวัย 21 ปี หนึ่งในผู้เล่นใหม่ของอาร์เซนอลช่วงซัมเมอร์นี้ ที่กำลังฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมในวันนี้ โดยภาพของเขาในวันนี้มีการพูดถึงในทวิตเตอร์อย่างมาก ทั้งเรื่องของทรงผมใหม่ที่คล้ายกับรุ่นพี่ในทีม อย่างปีแอร์อเมริกโอบามยองที่สุดจี๊ดจ๊าด และเรื่องรูปร่างของเขาซึ่งดูสูงโปร่งและมัดกล้ามสวยดูน่าเกรงขามอย่างมาก เอเย่นเตรียมบุกมิลานพาเบเยรินโกอินเตอร์ ลาเกเซตาเดโลสปอร์ตแท็บลอยดังแดนมักกะโรนี ปูดข่าวในหน้าของเอ็กตอร์เบเยริน กองหลังสายแฟชั่นของอาร์เซนอลเตรียมเจรจากับอินเตอร์มิลานในอีกไม่กี่วันข้างหน้า รายงานเผยว่าเบเยรินน่าจะย้ายไปเนรัสซูรี่แบบยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาด เช่นเดียวกับนายฮินตันนานเดส กองกลางของกายารี คาดหมายว่าเอเย่นของแบ็กสเปนิชจะเดินทางไปมิลานเพื่อเข้าพบกับบอร์ดบริหารของอินเตอร์ เพื่อผลักดันดีลการย้ายตัวให้เร็วที่สุด เบเยรินวัย 26 ปี รับใช้ปืนใหญ่มายาวนาน นับตั้งแต่ย้ายมาจากบาร์เซโลนาเมื่อครั้งยังเป็นนักเตะเยาวชนในปี 2011 ทว่าสัญญาของเขากับทีมเหลืออยู่เพียง 2 ปีเท่านั้น และมีการเปิดเผยว่าเจ้าตัวต้องการออกไปหาความท้าทายใหม่ หลังจากเริ่มได้รับโอกาสลงสนามน้อยลงสำหรับสถานการณ์การเจรจาระหว่างสองสโมสรล่าสุดนั้น อินเตอร์ต้องการขอยืมตัวไปใช้งานพวกออปชั่นซื้อขาดแต่ปืนใหญ่อยากได้ข้อเสนอขายขาดที่ราว15ล้านปอนด์เพื่อรับเงินทันทีหมาป่าจ่อคว้าชาก้าจากปืน17ล้านปอนด์ โรม่าทีมดังประเทศอิตาลี ขยับเข้าใกล้การปิดดีลคว้าตัวกานิชาก้ามิดฟิลด์ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์จากอาร์เซนอลโรม่าตามจีบชาก้ามาตลอดช่วงหน้าร้อนนี้โดยโจเซ่ โมรินโญ่วางตัวเขาไว้เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่ง แต่สโมสรไม่สามารถหาเงินทุนที่จำเป็นมาสนับสนุนได้ อย่างไรก็ตามสกายสปอร์ตอิตาเลียรายงานว่ารายละเอียดสุดท้ายในการซื้อตัวชาก้าสู่โรม่ากำลังได้รับการจัดการให้เสร็จสิ้น ข่าวเผยต่อไปว่ามีแผนที่จะให้นักเตะรายนี้เข้าร่วมกับเพื่อนร่วมทีมใหม่สำหรับการทัวร์ปรีซีซั่นที่ประเทศโปรตุเกสในสัปดาห์หน้า ชาก้าตกลงสัญญาส่วนตัวกับหมาป่าเหลืองแดงเรียบร้อยแล้ว โดยเจ้าตัวจะรับเงินปีละ 2.1 ล้านปอนด์ สัปดาห์ละประมาณ 41,000 ปอนด์ ไปถึงปี 2025 ซึ่งถือว่าลดลงจากที่เขาได้รับอยู่กับอาร์เซนอลถึง 59% แต่จะได้รับผลประโยชน์จากข้อกฎหมายเกี่ยวกับภาษีของอิตาลีที่เรียกว่า Brain Return ชำระภาษีลดลงจาก 43% เหลือ 30% จาก 50% ของรายได้ อาร์เซนอลไม่ยอมลดค่าตัวจากราคาที่ตั้งไว้ 17 ล้านปอนด์ ซึ่งทางโรม่าได้พยายามโปะให้ครบจำนวนด้วยออปชั่นเสริม อาทิ การจ่ายค่า add-on และโบนัสตามผลงานการเล่น หลังจากที่ปืนใหญ่ปิดดีลคว้าตัว อัลเบิร์ตแซมมี่โลกองกาในราคา 17 ล้านปอนด์จากอันเดอร์เลช นั่นทำให้พวกเขามีท่าทีที่จะยอมรับข้อเสนอจากโรม่ามากขึ้นไปด้วย หรือแมดดิสันจะรวมอยู่ในนั้นด้วย กูรูชื่อดังเผยอาร์เซนอลคึกคักในตลาดนี้ ยังมีการย้ายเข้าย้ายออกอีกหลายคน ดาเมเชส นักข่าวชื่อดังของสื่อสกายสปอร์ต ผู้เชี่ยวชาญตลาดซื้อขายผู้เล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ รายงานล่าสุดว่าอาร์เซนอล กำลังจะพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็น ว่าพวกเขาคือหนึ่งในสโมสร ที่จะมีการขยับมากที่สุด และน่าตื่นตาตื่นใจมากที่สุดสำหรับในตลาดซื้อขายผู้เล่นในช่วงซัมเมอร์นี้ ในขณะที่อาร์เซนอลกำลังดำเนินการ ในตลาดซื้อขายอย่างต่อเนื่องและจริงจัง ยังมีผู้เล่นหลายคนที่จะย้ายออกและย้ายเข้ามาอีกมากมายเช่นกัน โดยมิเกล อาร์เตต้ามีความเชื่อมั่นจากผู้บริหารของสโมสร และเขากำลังได้สร้างทีมในระยะยาวสำหรับยุคใหม่ของสโมสร แม้ว่าเบอร์ 10 สมิธโรจะใส่ไปแล้ว แต่เบอร์ 8 ของอาร์เซนอลยังว่างรอเจมส์ เมดิสัน